สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ก็คือว่ามีต้นไม้มาส่งนะคะ ต้นไม้ที่ นงได้สั่งซื้อจาก Shopee ไปนะคะ ได้สั่งซื้อต้น หางกระรอกแดงแคะนะคะ หางกระรอกแดงแคะกระถาง ที่เห็นนี้นะคะ ก็ ราคา 120 บาทนะคะทุกท่าน เนี่ยค่ะ เขาก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ ราคา 120 บาทนะคะ ค่าจัดส่ง 43 บาทนะคะ รวมเป็น 163 บาทนะคะ นงก็ได้สั่งซื้อต้นไม้ทาง Shopee อยู่เรื่อยๆนะคะ ต้นไม้ที่ราคาไม่แพงเกินไปนะคะ นงก็จะสั่งซื้อนะคะ ที่จริงก็ไปดูที่ร้านต้นไม้นะคะ มันไม่มีนะคะ พอไม่มีก็จะกลับมาหาซื้อในทาง Shopee ค่ะ ทาง Shopee ก็จะมี ต้นไม้หลายๆอย่างนะคะ ที่ทางร้านต้นไม้ไม่มีนะคะ นงก็จะมาเลือกซื้อเอาใน Shopee นะคะ ที่สั่งซื้อหางกระรอกแดงนะคะ เมื่อก่อนงานปี 2000 ในที่จังหวัดบ้านโนงนะคะ ก็ เคยมีนะคะ เคยมีหางกระรอกแดงแต่เป็นต้นนะคะ ไม่ใช่ชนิดเถาแคะแบบนี้นะคะ หางกระรอกแดงมี2,000นะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็มี2สายพันธุ์นะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่ง จะเป็นยางต้นนะคะ ใบจะค่อนข้างใหญ่นะคะ นงก็ปลูกอยู่หลายปีนะคะ แล้วมันก็ได้ตายไปนะคะ ตายไปเพราะว่ามันเอาต้นประชาเหงา ที่เอาต้นประชาเหงามาปลูกเคียง ต้นประชาเหงามันโตขยายใหญ่แย่งอาหารกินมั้งคะ ก็เลย ทำให้ต้น หางกระรอกแดงที่เคยมีนะคะ ก็ตายไปนะคะ ชนิดต้นนะคะ ที่ได้ตายไป ทีนี้ก็เลยอยากจะได้นะคะ พออยากจะได้ค้นหาในทาง Shopee อ้าว พอดี เห็นมีชนิดยางเถาก็เลยเลือกซื้อชนิดยางเถามาก่อนนะคะ ชนิดต้นก็ราคา 79 บาทนะคะ แต่ว่า ยังไม่ได้ซื้อมานะคะ ซื้อชนิดยางเถาแคะมาก่อนค่ะ แต่ว่าชนิดยางที่เป็นต้นนะคะ ช่อดอกจะยาวยาวเป็นศอกเลยนะคะ ถ้าต้นใหญ่นะคะ ช่อดอกก็จะยาวนะคะ ยาวมากเลย สวยค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้นี่คือออกดอกทั้งปีนะคะ ต้นหางกระรอกแดงแคระนะคะ หรือว่าต้นหาง กระรอกแดงพันเลื้อยนี้นะคะ ก็ได้ถูกนำเข้ามาปลูกในประเทศไทย เป็นเวลานานถึง 30 กว่าปีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ ข้อมูลไม่ได้บันทึกบอกว่า มาจากประเทศอะไรนะคะ แต่ตอนที่นำเข้ามาใหม่ๆนะคะ ก็ยังไม่เป็นที่นิยมนะคะ ของผู้เพาะปลูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเถา เลื้อยนะคะ ก็จะอยู่ตามพื้นดินนะคะ เป็นเถาเล็กๆนะคะ ก็ยังไม่เป็นที่นิยมนะคะ จนมาระยะช่วงหลังๆนะคะ ผู้ขายก็เลย นำมาใส่กระถางแขวนนะคะ ก็ เลยทำให้เป็นที่นิยม มากขึ้นนะคะ ก็มีผู้สนใจที่ซื้อไปปลูกดูว่ามันสวยๆดีนะคะ พอลาแขวนก็ดูดีขึ้นค่ะ ก็จึงเป็นที่น่าสนใจนะคะ แต่เดิมก็จะอยู่ตามพื้นดินก็ยังไม่เป็นที่สนใจเท่าไหร่นะคะ พอผู้ขายนำมาใส่กระถางแขวนเท่านั้นล่ะค่ะ ก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของ ผู้คนเลยนะคะ ก็เพราะว่ามันก็ดูดีนะคะ มันดูดีขึ้นนะคะ นี่ขนาด ออกมาจากกล่องวันแรกนะคะ นำท้ายังไม่ได้ลดนะคะ ยอดเยิดก็คือเหมือนกับว่ายังสลดอยู่นะคะ เพราะว่าน้ำยัง ไม่ได้เอาน้ำลดนะคะ ก็ดูดีนะคะ ถ้าแขวนจะดูดีค่ะ พูดถึงราคานะคะ 163 บาท รวมค่าจัดส่ง ก็ถือว่าไม่แพงมากเกินไปนะคะ แต่เราคิดว่าถ้าเกิด ตามร้านมีวางขายราคาไม่ถึงนะคะ ราคา อันนี้ไม่ถึงแน่นอนค่ะ จากประสบการณ์ที่ได้เดินดูต้นไม้ตามร้านนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ โดยมากนะคะ ตามร้านขายต้นไม้นะ ราคาจะไม่แพงนะคะ แต่ว่าชนิดนี้ไม่ได้มีขายนะคะ ร้านที่เราไปดูนะคะ ถึงได้ต้องสั่งซื้อทาง Shopee นะคะ บางสิ่งบางอย่าง ร้านแถวบ้านก็ไม่ได้เอามาขาย ไม่มีนะคะ ไปดูแถวชัดประวายที่ว่ามีต้นไม้ขายเยอะก็ไม่มีนะคะ บางอย่างอยากได้ก็ ราคาแพงเล็กน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็ ชอบแล้วก็ซื้อค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have